พี่ทอพารวยครับ งวดที่แล้วครับ ให้ 31 ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับวันที่ 9 กันยายน 2568 ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพี่ทอพารวยนะครับ งวดที่แล้วนะครับพี่ทอพารวยให้มาครับ บนครับ 1 กับ 3 นะครับผมเนาะมาที่ 3 ครับเลขวิ่งครับ ให้ 3 1 บนครับ เลขออกครับ 3 1 ล่างนะครับ แล้วก็นะครับหลักร้อยครับผมเนาะ8 3 1 6 ครับ มาที่ 3 นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับ มาดูชุดล่างก่อนดีกว่าครับผมเนาะ ชุดล่างของพี่ทอพารวยนะครับ นี่ครับ หลัก 10 9 2 3 1 ครับ มาที่ 3 นะครับ หลัก 10 ล่างนะครับ แต่ว่า หลักหน่วยบ่แม่ครับผมเนาะนี่ครับ หลักหน่วยไม่มี 1 นะครับ ก็ถือว่าน่าติดตามครับผมเนาะของพี่ทอพารวยครับผม FC ทางช่องกระถามมันเยอะมากครับ มาดูก่อนสิของพี่ทอพารวยนะครับ พี่ทอพารวย ก็ถือว่าเลขเพิ่น ช่วงหลังมานี่5-6งวดขึ้นหลังครับเนาะก็ถือว่าเขาบ่อยครับนี่ครับงวดก่อนนะครับ16 เดือน 8 ครับผมเนาะ63 ล่างตรงๆนะครับ แล้วก็ มาดูก่อนสิ เลขวิ่ง เขาบ่อยมาก จับคู่กับเขาบ่อยครับผมเนาะ นี่ครับ ตั้งแต่งวดที่ว่าออก91ล่างเม็ดเดียวนะครับออก91นะครับแล้วก็ ให้903เลขออก309แล้วก็ล่าง78ออก87ถูกทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะแล้วก็มา91เข้าครับแล้วก็มา20ก็เข้านะครับ งวดก่อนก็ที่63นะครับผมเนาะ ของพี่ทอพารวยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ครับผมเนาะเพิ่นว่าเอาล่างไปก่อนนะพหัสนะเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะเพิ่นส่งแนวทางมาให้แล้วครับผมของพี่ทอพารวยนะครับ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดู เลขวิ่งสายใต้ก่อนดีกว่าครับนี่ครับ เมื่อก้อนนี้ครับโด่งดังมากครับผมเนาะเมื่อก้อนนี้ครับ เมื่อก่อนนี้เพิ่นลงช่างช่องผมครับผมเนาะประมาณปีที่แล้วครับผมเนาะต้นปีครับผม เลขเพิ่นก็ถือว่าเลขวิ่งตัวเดียวล่างแม่นครับผมเนาะแต่ว่าช่วงหลังมาเพิ่นก็บ่ให้มาครับผมเนาะหมู่บ้านนี้ครับผมก็เลยลองโทรหาเพิ่นเพิ่นว่าพหัส เลขของพี่นะ วิ่งล่างตัวเดียวนะปี68นะผิดแค่ครั้งเดียวนะ นี่ครับผมเนาะ อยู่ที่อำเภอทับปุดนะครับจังหวัดพังงานะครับวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ได้0ครับออก50ครับ1สิงหานะครับ ได้3ครับออก63ครับ16สิงหาครับได้1ครับออก31ครับ1กันยาครับผมเนาะงวดนี้นะครับได้7ครับ นี่ครับ เลขวิ่งสายใต้ครับผมเนาะ อยู่ที่อำเภอทับปุด จังหวัดพังงานะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเค มาดูของพี่ทอพารวยดีกว่าครับงวดนี้ให้มาแล้วครับงวดนี้ครับ ประมาณ5-6งวดหลังสุดนี้ ครับผมเนาะจับคู่เข่าประมาณ4งวดครับผมเนาะบอกเข่า2งวดครับผมแต่ว่าการเลขวิ่งยังเดินดีอยู่ครับผมเนาะนี่ครับอย่างเช่น นี่ครับ งวดที่แล้วนะครับให้3 1บนออก3 1ล่างนะครับ นี่ครับเพิ่นส่งมาให้ครับผมเนาะมื้อนี้ครับ ส่งมาวันนี้ นี่ครับตั้งแต่จากโมงเอ่ย ตั้งแต่ตี 5ครับผมเนาะนี่ครับส่งมาให้ครับ2ตัวล่างครับผมนี่ครับ ล่างวิ่งที่9ครับนี่ครับ หลัก10ล่าง7กับ9หลักหน่วย5 0 1 6ครับ จับคู่ให้ที่7 5 7 0 7 1 7 6 9 5 9 0 9 1 9 6ครับผมเนาะ เน้นให้2คู่ก็คือ95 96นะครับ ของ พี่ทอพารวยนะครับเอาชุดล่างไปก่อนนะครับ เพราะว่า ส่งแนวทางล่างมาให้ครับเนาะ ส่วนชุดบนรอก่อนนะครับ พี่ทอพารวย พี่ทอพารวยครับ พี่ทอพารวย หลัก10บนครับ10บนไม่ใช่10ล่างครับผมเนาะ ว่าผิดว่าถูกครับผม หน่วยล่างครับ หลัก 10 ล่าง หลักหน่วยล่างครับ หลัก 10 ครับ 7 กับ 9 นะครับ เด่นที่ 9 ครับ หลักหน่วยครับ 5 0 1 6 ครับ เด่นที่ 5 กับ 6 นะครับ <coughs> ล่างจับคู่ให้นะครับ มี 75 ครับ 70 ครับ 71 ครับ 76 ครับ นี่ครับ ต่อมาครับ หลัก 9 ครับ มี 95 ครับ 90 ครับ 91 ครับ 96 นะครับ เน้นนะครับ เน้นที่ 95 ครับ 96 ครับ นี่ครับ เน้นที่ 95 96 ของพี่ทอพารวยนะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ลงวันที่ 16/9/68 ครับ มาครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผม ของพี่ทอพารวยนะครับ นี่ครับ เพิ่นส่งมาให้ครับผมเนาะ ส่งมาวันนี้นะครับ ล่างไปก่อนนะครับ ล่างไปก่อนนะครับ <coughs> หลัก 10 ล่างครับ 7 กับ 9 ครับ หลักหน่วยครับ 5 0 1 6 ครับ หลัก 10 เด่นที่ 9 ครับ หลักหน่วยเด่นที่ 5 กับ 6 นะครับ ให้มา 8 คู่นะครับ ล่างครับผม แต่ว่าเน้นให้ 2 คู่ครับ 75 70 71 76 ครับ 95 90 91 96 ครับ เน้นที่ 95 96 นะครับ กะสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ